ว้าว หิมะตกค่ะพี่น้องคะ ตื่นมาเช้ามาหิมะตกนะคะ ตามที่พยากรณ์อากาศได้บอกไว้เลยนะคะ หิมะ ตกปี วันแรกของปีพ.ศ. 2021 นะคะ อุ้ยนะคะ ตื่นนอนมานะคะ เป็นวันแรกที่ตกนะคะกำลังตกจ้ะ ที่เป็นขาวๆที่เป็น เม็ดๆลงมานะจ๊ะ นะคะ นี่เกาะ มาเกาะอีกแล้ว นะคะ ปีนี้ถือว่ามาไวอยู่นะคะ ปีนี้ถือว่ามาไวอยู่จ้ะ ปีที่แล้วมาตอนประมาณวันที่2 3วันที่2วันที่3ของมกราเดือนมกรานะคะแต่ว่าปีนี้มาไวอยู่จ้ะ ว้าว โอ้ยอ้อมก็ยังใส่ชุดนอนอยู่ หนาวเลยนะคะแต่ว่าตื่นตาตื่นใจทุกครั้งนะคะที่หิมะตกนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆชมนิดนึงแป๊บนึง ฮ่าสุดยอดเลย มองไม่ค่อยเห็นนะคะถ้าหิมะตก นิดเดียวอย่างเงี้ยนะคะจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ <coughs> สุดยอดเลยค่ะ หล่นมาใส่มือหน่อยสิอีนี่ไง <laughs> ปานบ่เคยเห็นหิมะเนาะมาอยู่นี่ก็หลายปีแล้วนะคะเนาะเห็นหิมะทุกปีนะคะแต่ว่าก็ รู้สึกตื่นตาตื่นใจรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งเนาะค่ะเนาะ อัน บ่ต้องเห็นอันหน้าอ้อมนะคะตอนนี้อัน สภาพเมืองบ่ได้นะคะยังบ่ได้ล้างหน้า <laughs> เพิ่งลุกจากที่นอนมาหมาดๆนะคะ อันนี้นะคะที่ว่าอ้อม เก็บผักเก็บหยังมาลบหิมะไว้นะคะเนาะ <coughs> ดีนะคะที่อ้อมจัดการ ต้นผักลบไว้เรียบร้อยแน่นะคะเพราะว่าหิมะนี่ลักมาตกยามมื้อคืนจ้ะ มักมาตกยามมื้อคืนเด้ เวลาเราตื่นขึ้นมาจะเจอแบบนี้ค่ะดีนะที่ยังบ่ทันได้ตกแห้งเดี๋ยวอ้อมก็สิดึง ผ้ากันสาดตรงเนี้ยลงมานะปิดบ่ให้หิมะปลิวเข้ามาหาผักนะคะนี่เขาจะปลิวเข้ามาคือฝนตกนั่นแหละค่ะ เนาะ นี่ค่ะ <coughs> เดี๋ยวอ้อมสิพา <coughs> ไปไล่สดกลางหิมะ <laughs> อ้อมสิพาไล่สดกลางหิมะอุ้ยหนาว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  เพื่อนๆมองเห็นบ่คะ นี่ค่ะ กำลังตกเลยหิมะ มื้อที่อ้อมถ่ายอยู่นี่ก็คือ วันเสาร์นะวันเสาร์ที่อุ้ยมาหลายเลยเห็นมาเนี่ยอุ้ย เนี่ยน่ะหล่นลงมาเยอะเลยเนี่ยอุ้ย มันก็ขาวไปหมดเนาะมองไม่ค่อยเห็น เนี่ยค่ะ เอาแบบนี้เนาะจะได้มองเห็นเนี่ยค่ะ ลมพัดมาแล้วหิมะก็หล่นมาเยอะอุ้ยสงสัยตกแรงตกหนักอยู่นะเนี่ยพรุ่งนี้ มื้อนี้วันเสาร์ที่18นะคะเนาะวันเสาร์ที่18เดือนธันวา 2546 นะคะ 2021 นะ เป็นหิมะ วันแรกของปีนี้สำหรับในหมู่บ้านอ้อมนะแต่ถ้าที่อื่นน่ะโอ้โหเยอะมากเลยค่ะเนี่ยเห็นไหมคะ ตกมาแรงมากเลยอุ้ย ลมพัดยิ่งอุ้ยยิ่งสงสัยจะเริ่มหนักเข้าหนักเข้าเลยนะคะเนี่ย จะเริ่มหนักเข้าหนักเข้าแล้วเนี่ย อุ้ยหนาว อยากให้เพื่อนๆมาเห็นกับตาใกล้ๆเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะหล่นลงมาคล้ายๆกับเม็ดฝนนั่นแหละแต่เขาจะเป็น บางๆเบาๆนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยให้มองอยู่ดูประมาณนี้เนาะจะได้มองเห็นเนาะ ส่องไปแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ <coughs> สุดยอด เดี๋ยวพาไปชมอีกฝั่งหนึ่ง อีกด้านหนึ่งของบ้านนะคะ เราไปชมอีกฝั่งหนึ่งของบ้านเนาะ ว่าทางนู้นจะเป็นยังไงแต่วิวทางนี้ก็สวยนะคะเพื่อนๆ หิมะตกหิมะตกนะคะไปดูฝั่งทางถนนนะคะ นี่ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะเป็นฝั่งทางถนนนะคะ ยาชูยาชู ติกานิส ฮะ ครีโอเนาะ ติกานิสกะลายสิ ฮะ ติกานิส ผู้ปาสอุ้ย โทรศัพท์จะล่วง ติกานิส กะลา น่ารักมากเลยนะคะ เขาไม่มีบ้านนะคะมีคนเอามาปล่อยนะคะ เนี่ยจ้ะ กำลังเกาะ หิมะกำลังเกาะ ขาวนะคะ ออมาจะออกไปไลฟ์ ข้างบนนู่นนะข้างบนนู่น <coughs> ไม่รู้ว่าจะไปวันนี้หรือว่าไปวันอาทิตย์ดีนะ แต่ตอนนี้หิมะตกเยอะมากถ้าเป็นพรุ่งนี้น่าจะเยอะกว่าเดิมนะคะเพราะว่า เห็นพยากรณ์อากาศบอกว่าจะตก2 วันซ้อนเลยนะวันนี้กับพรุ่งนี้นะ ว้าว ผักอ้อมนะคะ <laughs> เก็บเรียบร้อยแล้วนะคะเก็บเข้ามาซ่อนไว้แล้วเรียบร้อยแล้วไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวเราไปดู ฝั่งทางภูเขากันต่อนะคะ ตกหนักเลยนะคะตกหนักเลยหิมะตกหนักเลยอุ้ย จะขึ้นเป็นไลฟ์สดดีไหมนะ โอ้ยเนาะข่อยก็ได้ <laughs> บ้านว่าเคยเห็นหิมะ <laughs> อ้อมเคยออกไปไลฟ์สดเวลาหิมะตกสิเนาะค่ะเนาะ ม่วนดีเลยค่ะ พาเพื่อนๆมาชมหิมะนะเอาลนใส่หัวอ้อม ว้าวหิมะหิมะหิมะตกหิมะตก เบตตี้ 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 มีหมาตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างนะคะเป็นของน้องสาว น้องสาวแฟน เบตตี้ เบตตี้พูดสิ ชมหิมะที่อ้อมแพนกล้องมาอย่างนี้เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆเห็น เม็ดหิมะชัดๆเนาะค่ะเนาะ คันเฮาไปจังสี่ก็สิอาจจะบ่ค่อยเห็นหรือว่าเห็นอยู่บ่จ๊ะ เดี๋ยวอ้อมขยับเข้ามาก่อนเพราะว่าหิมะถูกกล้องถูกโทรศัพท์ นะคะคันเฮาแพนกล้องขึ้นไปขาวแบบนี้มันสิขาวไปนำกันหมดเนาะค่ะเนาะสิแนมบ่ค่อยเห็นเนาะ เนี่ย เอาแบบนี้ดีป่ะ เอาแบบนี้ดีป่ะจ๊ะ ว้ายหล่นใส่ตา <laughs> หิมะหล่นใส่ตาอ้อม <laughs> โอ้ย โอ้ยเม็ดใหญ่ <laughs> เอ้ยอุ้ยมวนมวนมวน มวนหิมะหล่นใส่หัว <laughs> เอาหล่นใส่มือทำไมล่ะ <laughs> โอ้ยเย็น <laughs> โอ้ย อุ้ยมาหนามากเลยค่ะ หิมะตกหนามากค่ะ ว้าว ถ่ายรูปถ่ายรูป จุ๊บ ว้าวดูดิ ตกหนักก็เก้าจ้าเห็นบ่จ้าเนี่ยเนี่ยนะ เป็นเม็ดสีขาวๆมึงเด้อค่ะความเร็วนะคะเนี่ย ความเร็วของ หิมะนะคะ แสดงว่าตกแรงนะคันเป็นจังซี่เนาะค่ะเนาะ เม็ดใหญ่พร้อมเด้อค่ะ ในหล่นมาใส่มืออึ๊บนี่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 นะคะแต่ละก้อนของเขานะคะแต่ละก้อนของเขาก็สิประมาณนี้อึ๊บ อึ๊บนี่นี่นี่นะคะนี่เนี่ยนะคะ <laughs> ว้าวโอ้ยดวงเนี่ยนะ <laughs> ลมแหงลมมาแหงลมมาแหง ลมมาแห้งค่ะนี่นี่ลมมาโอ้ยลมพัดใส่ออก เดี๋ยวจะมีบ่สบายกันละงานนี่ เย็นไปหมดแล้วค่ะมือ สุดยอดสุดยอดนะคะ <coughs> ว้าว หิมะตกเยอะมากเลย เยี่ยมมากเลยจ้า ว้าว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  เดี๋ยวไปส่องด้วย หิมะหล่น <laughs> หิมะหล่นใส่หัว <laughs> หน้าตายังไม่ล้างไม่ต้องดูหน้าคนพูดเด้อ <laughs> สภาพคนที่ตื่นใหม่ไม่น่าดูหรอก <laughs> ดูหิมะไปนะคะ ว้าว เยี่ยมยอด เยี่ยมยอด เม็ดใหญ่มากเลยค่ะเนี่ย ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะขึ้นไปไลฟ์วันนี้หรือพรุ่งนี้นะ ใจจริงก็อยากยืนไลฟ์ท่ามกลางหิมะนะคะ ท่ามกลางหิมะตกแบบนี้นะคะ เพราะว่า บางทีถ้าหิมะเขาไม่ตกแล้วมันก็ จะเป็นสีขาว ไปธรรมดาเนาะ ก็อยากจะให้มันมีแบบ มีเนี่ยเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดหล่น เวลาไปไลฟ์นะคะ แต่เรา ก่อนที่เราจะไปไลฟ์กลางหิมะเราต้องเตรียมตัวไปดีๆนะคะ ให้ร่างกายของเราอบอุ่น ตกหนานะคะเนี่ย ตกแรงนะคะ ตกแรงมาก ขนาดวันแรกยังตกแรงขนาดนี้นะคะ ถ้าเป็นวันต่อต่อไปเนี่ย หิมะคงจะ เยอะ คงจะเยอะเร็วนะคะ เดี๋ยวรอดูวันพรุ่งนี้เนาะ ต้องให้ส่องดูอย่างนี้นะ จะได้เห็นว่าเป็นหิมะหล่นสีขาว หล่นลงมาใส่ตัวอ้อมด้วยนะคะเนี่ย อ้อมนั่งยืนอยู่ อ้อม ยืนอยู่ที่ระเบียงบ้าน ตอนนี้ก็ได้10 กว่านาทีเนาะ10 กว่านาทีแล้วพอหรือเปล่าหนาวเย็นมือแข็ง <laughs> ว้าวอยากออกไปเดินท่ามกลางหิมะแล้วว่าจะสระผมวันนี้ก็คงจะไม่สระอีกเดี๋ยวไม่สบายจะออกไปข้างนอก เอาอ้อมลืมเก็บต้นมะเขือที่อยู่ด้านล่างต้นมะเขืออยู่ด้านล่าง2 ต้น ก็ไม่มีอะไรมากนะคะสำหรับเช้านี้นะคะก็ พาเพื่อนๆมาชมนะคะพาเพื่อนๆมาชม หิมะในวันแรกของ กรีซของปี 2021 นะคะ ที่จริงอ่ะ ก็ไม่ใช่ว่าวันแรกเลยนะแต่ อ้อมถือว่าเป็นวันแรกของ ในหมู่บ้านของอ้อมนะคะ วันแรกของหมู่บ้านของอ้อมนะคะปี 2546 เนาะเป็นวันเสาร์ที่ 18 นะวันเสาร์ที่ 18 เดือนธันวาคมนะคะ จะได้จดจำเอาไว้ด้วยว่า หิมะของปีนี้ตกวันไหนวันที่เท่าไหร่เนาะ โอเคนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมขอบคุณที่ติดตามกดกระดิ่งให้อ้อมด้วยนะคะขอบคุณหลายๆจ้าเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ